วันนี้กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะลูก วันก่อนคุณครูให้ของลูกไปใส่ ถุงไปลูกเอาไปทำอะไรบ้างแล้วยังอ่ะลูก คุณครูจะให้ลูกไปคนละ2 อันเห็นไหม เป็นหุ่น เดี๋ยวพอ วันนี้คุณครูจะอธิบายว่าทำยังไงนะคะลูก ให้ลูก เอาสีมาระบายนะคะ ระบายหน้าเด็ก ระบายสีผม ระบายสีหน้าให้เสร็จเรียบร้อย พอระบายเสร็จ จะออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม ให้แม่ตัดให้เลยนะคะลูก ตัดเป็นรูป ตัดเสร็จ ลูก แล้วก็มีหน้า ผลไม้บ้าง ผลแล้วแต่ใครได้รูปอะไรเสร็จแล้วเรามาทำวิธี ทำนิ้วมือที่สวมนะคะ กระดาษที่คุณครูให้ไปกระดาษ A4 ใบหนึ่งสามใบเห็นไหม ที่อยู่ด้านหลังที่คุณครูเย็บไปไง กระดาษ A4 นี้ผู้ปกครองเอามาทำ หุ่นนิ้วมือให้ลูกค่ะ ตัดแล้วก็ตามแบบนี้นะ ให้ได้ขนาดเดียวกับของนิ้วลูกนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็เอากาวมาติด ห้ามใช้แม็ก เพราะว่าแม็กจะทำเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ เพราะฉะนั้นใช้ กาวตาค่ะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็เอา ชิ้นอ่านที่ลูกทำเสร็จแล้วเอามาตากาวด้วย แล้วก็แปะ ถ้ามันใหญ่เกินไปเดี๋ยวหลวมนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออก ให้ดู แล้วก็เราก็ใช้กาวตาข้างหน้า แล้วเราก็เอารูปมาแปะ จะได้แบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะได้เล่นบทบาทสมมุติกันแบบนี้นะคะ ลูกระบายสีเสร็จ ลูกห้ามตัดเองนะคะ กรรไกรอันตราย เพราะฉะนั้นลูกให้ผู้ปกครองตัดเป็นหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ คุณครูจะมีนิทานมาฝากเด็กๆ ให้ผู้ปกครองทำหลายๆหน้า วาดอะไรก็ได้นะคะให้ลูก วาดแล้วก็ให้ลูกระบายสีแล้วก็ตัด เด็กจะได้เล่นบทบาทสมมุติที่บ้านว่าเขาเป็นอะไรก็จะทำอะไรแบบนี้ พอผู้ปกครองวาดได้เยอะเลยให้เด็กวาดแล้วก็เด็กจะได้ เล่นนะคะ วันนี้คุณครู ป้าแต๋วมีนิทานเรื่อง เอ้ย เดี๋ยวขอโทษค่ะ จะทำเป็นหุ่นนิ้วมือแบบนี้หรือว่าถ้ามีเป็นไม้ ไอติมนี้ ไอศกรีมนี้ ไอติมบ้านเรานะ ที่เก็บไว้เอามาแปะก็ได้เล่นเด็กจะได้เล่นสนุกหน่อยนะคะ เด็กๆเมื่อกี้เสร็จทำหุ่นนิ้วมือแล้วใช่ไหมคะลูก วันนี้คุณครูมี <laughs> หนังสือเล่มใหม่ไปนะคะ เล่มที่แล้วลูกทำไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะลูก แต่เล่มใหม่เล่ม2ผู้ปกครองจะดูลูกด้วยนะคะ จะเริ่มทำหน้านี้เป็นหน้าแรกเป็นลูกแมวที่อยู่บนกล่อง อธิบายลูกเสร็จให้ลูกระบายสีนะคะ เดี๋ยวก็ส่งเลย ก็ส่งพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ ทำไปวันละ2หน้า บางวันก็มีหน้าเดียวเดี๋ยวคุณครูจะสั่งเป็นรายวันไปนะคะการทำการบ้านแบบฝึกนะคะ คุณครูก็สั่งรายวันนะคะลูกลูกอย่าทำไม่หมดนะคะลูกทำวันละ1หน้าเดี๋ยวครูจะสั่งไปในไลน์กับผู้ปกครองนะคะ การบ้านเรื่องการบ้านมีแค่นี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ